สวนคดีพิเศษออกมาเปิดเผยนะครับว่าเรียก 7 พยานสำคัญที่ยืนยันว่า โอนเงินไปเข้าบัญชีคุณน็อตกองสลากพลัส มีพยานมาแล้ว 7 ปาก
ครับเป็นกลุ่มๆก็มีหลาย ครับเป็นกลุ่มๆก็มีหลายกลุ่มที่มีการโอนเงินไปให้เราออกทยอยออกหมายเรียกวันนี้ก็เป็นผู้ที่เกี่ยวข้อง1 ใน 7คือเป็นพยานสำคัญที่ อยู่ในกลุ่ม ที่ทำหน้าที่โอนเงินให้กับ คุณน็อตนะ
ก็คือเขาเป็นตัวการสำคัญเบื้องหลังของขบวนการฟอกเงินที่ DSI จับไปได้ก่อนหน้านี้ไหมคะ
จะว่านั้นก็ได้ครับ
โอ้โห ใช้คำว่าตัวการสำคัญเลยล่ะครับ
ค่ะ
คือ อธิบดีบอกอย่างนี้ 7 คนตอนนี้รวมถึงคุณน็อตด้วยนะยังถือเป็นผู้บริสุทธิ์นะ
อืม
ยังถือว่าไม่มีความผิดอะไรเพียงแต่ทาง DSI ต้องการเชิญมาชี้แจงข้อมูลเกี่ยวกับการโอนเงิน53 ล้านบาทโอนไปที่กองสลากพลัสมันมีหลักฐานว่าเป็นการฟอกเงิน และมีหลักฐานเชื่อมโยงว่าเกี่ยวข้องกับ คดียาเสพติด เอาแล้ว
อืม
ก็เดี๋ยวรอดูนะครับมาแล้วฮะ7
เข้มข้น